โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบงเปิดประตูสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่ เด็กไทยทุกคนมีสิทธิ์ได้เรียนรู้ไปในโลกกว้างใหญ่
ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง
เรามุ่งมั่นสร้างโอกาสทางการศึกษา
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเพชร ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านบะสะแบง ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร โดยมีเขตพื้นที่บริการ คือบ้านคอนศรีหมู่ที่สาม และบ้านบะสะแบงหมู่ที่สี่ โรงเรียนเปิดสอนสองระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบหก คน ระดับปฐมวัย จำนวน เก้า คน และระดับประถมศึกษา จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ครู เจ็ด คน บุคลากรอื่นๆ ห้า คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง นายอภิสิทธิ์กิ่งนาคม สถานการณ์ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยอยู่ในขั้นวิกฤต โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนและชุมชน ซึ่งส่งผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม โรงเรียนมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ โดยต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย รวมถึงครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง จึงได้จัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหา ผ่านโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ห่างไกลจากยาเสพติด และป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น โดยครูเป็นผู้ชี้แนะ และส่งเสริมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ สร้างภาคีเครือข่ายร่วมมือ พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่หลากหลาย จากทุกภาคส่วน เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นคนดี มีคุณค่า และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีครูผู้รับผิดชอบโครงการ คือ นายเกียรติศักดิ์ งับแสนสา และนางสาวออนอุมาผ่องแก้วอิน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง ได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือการดำเนินงานตามแนวทางยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน ด้านที่สอง ด้านการค้นหา ด้านที่สาม ด้านการรักษา ด้านที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง และด้านที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ และกลยุทธ์สี่ต้องสองไม่ สี่ต้อง คือ ต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล ต้องมีเครือข่าย สองไม่ คือ ไม่ปกปิดข้อมูล และไม่ไล่นักเรียนออก มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต และป้องกันยาเสพติด ผ่านการเรียนรู้และกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึก ให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดังนี้ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และโครงงานป้องกันยาเสพติด การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมดหนึ่งห้อง มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้งหมดหนึ่งห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย ได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้ง คณะทำงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามกลยุทธ์ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งมีองค์ประกอบสี่ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง มีแหล่งเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมในห้องเรียน เช่น จัดบอร์ด จัดทำสื่อที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โรคเอดส์ อบายมุข อุบัติภัย และดำเนินโครงงานป้องกันยาเสพติด ด้านที่สอง ดูแลช่วยเหลือ จัดให้มีนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย และมีคณะทำงานห้องเรียนสีขาว โดยมีครูประจำชั้น เป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะทำงานห้องเรียนสีขาว ด้านที่สาม เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม มีหลักธรรมประจำห้องเรียน ด้านที่สี่ สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่จะช่วยให้เกิดความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุมกับยาเสพติดอบายมุข เช่น กิจกรรมแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาเมืองวานอน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุด สอง สถานศึกษาจัดประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มอบรางวัลและเกียรติบัตรหน้าเสาธง แก่ห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานในระดับดีเด่นในแต่ละเดือนตลอดปีการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ดมาตรการ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โดยได้จัดทำนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งก่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน และมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ นโยบายได้ทั่วถึงทุกภาคส่วน ทั้งในและนอกห้องเรียน มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน และประเมินตนเองในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสำรวจข้อมูล การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา และมีการติดตามการดำเนินงาน โดยคณะทำงาน หรือคณะกรรมการของสถานศึกษา มาตรการที่สาม จัดสภาพแวดล้อม สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง ได้มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามที่กฎหมายกำหนด และมีการดำเนินงานดังนี้ มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย และเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในระยะ ห้า เมตร ติดให้เห็นชัดเจน บริเวณทางเข้า ทางออกของสถานศึกษา มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจน บริเวณภายในสถานศึกษา บริเวณนอกอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง และบริเวณทางเข้า ทางออกอาคาร และภายในอาคารสถานที่ทุกช่องทาง ไม่มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน เรื่องสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการขาย การส่งเสริม การโฆษณาผลิตภัณฑ์ยาสูบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณสถานศึกษา และบริเวณที่กฎหมายกำหนด สถานศึกษาไม่รับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง ส่งเสริมให้นักเรียนมีบทบาทในการเฝ้าระวังและป้องกันการใช้ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผ่านการประชาสัมพันธ์ และการสร้างค่านิยมไม่สูบบุหรี่ มาตรการที่หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่เจ็ด มีกิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียน มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัยและผลกระทบของผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมกับชุมชน มีการชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยมีกิจกรรมต่างๆดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข สอง กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก สาม กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด สี่ กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกในวันสำคัญ ห้า กิจกรรมห้องเรียนสีขาว หก กิจกรรมครูแด เจ็ด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติด มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านคอนศรีบะสะแบง ได้ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลของนักเรียนทุกคน ทุกภาคเรียน มีการจัดกิจกรรมการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน มีการคัดกรองจำแนกนักเรียน ห้า กลุ่ม คือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา และรายงานหน่วยงานต้นสังกัดทุกภาคเรียน มาตรการที่สาม ด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน รับเรื่องขอรับคำปรึกษาจากนักเรียน ให้คำปรึกษาแนะนำ บันทึกการให้คำแนะนำช่วยเหลือ และเก็บข้อมูล ผู้ขอรับคำปรึกษาเป็นความลับ รายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อแก้ไขปัญหา ประสานกับผู้ปกครอง หน่วยงาน หรือภาคีเครือข่าย ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการส่งต่อ มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด โรงเรียนของเรามีตู้แดงเสมารักษ์ การติดตู้แดงเสมารักษ์ในอาคารเรียน และยังมีตู้แดงเสมารักษ์แพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน ไปที่แอดมินตู้เสมารักษ์ เพื่อให้นักเรียนได้แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อให้ทันท่วงทีและทันสมัยเหมาะกับยุคเทคโนโลยี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมตู้เสมารักษ์อย่างชัดเจน มีขั้นตอนการดำเนินงานกิจกรรมตู้เสมารักษ์ รับเรื่องจากตู้เสมารักษ์ ตู้เสมารักษ์ออนไลน์ ซึ่งโรงเรียนมีการจัดตั้งกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ เปิดรับสมัครสมาชิกเสมารักษ์ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน โรงเรียนมีคณะกรรมการ การดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องปฏิบัติงาน ศูนย์การเรียนรู้ ในโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
โรงเรียนคอนศรีบะสะแบ
และต่อระดับจังหวัดต่อไป
งเปิดประตูสู่ฝันอันยิ่งใหญ่